เห็นแล้วพี่น้อง แม่ปลากระโพด ด้านบน ไม่มีตัวครับ ผึ้งบินอ้อมครับบินฟูบแล้วก็อ้อมเขาช่องนี่ โอ้โหนึกว่าจะมาผิดทางซะแล้ว บินตามทางมา แล้วโค้งเขานี่ ทั้งยังใหญ่ครับอยู่กับหนาม ป๊อด ห้องชอบเลยแล้วหนามเลย ห้องชอบสำหรับผึ้งนะ ผมเคยเอากิ่ง นี่หรือเปล่า ถ่ายคลิปอยู่ครับ ได้แต่หัวหนาม อันนี้เหมือนรังสวยเลยเป็นแผ่นไม่หนา อู้หัวหนามยังอุ้มครับพี่น้อง ไม่ เดี๋ยวจะซูมครับ นึกว่าจะมาผิดทางซะแล้ว อีกด้านหนึ่งบินไปด้านนู้นครับทางใหญ่นู้น อันนี้แหละโอกาว่ารังใหญ่ก็ตามรังนี้ก่อนใหญ่สมชื่อจริงๆเดี๋ยวจะซูมครับ ตามถูกลัง ละ ลื้อเลย หัวหน้า อุ้มแท้ อ้าว เดี๋ยวเจอกันครับ สู่กันน้ำด้วย ทำครบเตรียมอุปกรณ์อีกสักครู่ อ่ะครบเรียบร้อย อย่างยาว ดอกยังไม้ยังมาครับ กำแพง7 ชั้น <laughs> ใกล้ๆรังไม่โตม ขึ้นทางไหนนี่ ถึงจะ work ถึงจะ work เอ้า work อยู่ เนี่ยเครือน้ำพัน ขึ้นไปเลยอ่ะเดี๋ยวถึงกิ่งก่อน ยังค่อยจุด ดู ไป เราหาชาตีชา ถือว่าเห็นไวเลย เขาหาไวตีไว ก็ช่างเขา เขาใจไวเนาะเขาเก่ง เฮ้ยน้ำเกาะ เฮ้ยอย่างใหญ่ มันหนาอุ้มๆเลย คุบเลย ยาแห้ง ยาสีม่วงแห้งๆ โอ้รังอย่างใหญ่ ไม่มีใครเห็นได้ไง ควรถึงรังแล้ว เสียงหนามดู โอ้ยโอ้ย เชียงลงมาแล้ว หัวหรือเปล่า หนาม แต่ตรงนี้เลยอ่ะ5-6 เมตร ถึงรัง เขาตีไว้ก็ช่างค่ะ หนาม ไปอีก ยังมีหนามอีกเป็นทอด เว้ยหัวหนามมาอุ้มเถอะ โอ้เที่ยวสอง เรียบเหยี่ยวซุกเต็มเลย ไม่มีเวลากิน เอากินวะ นึกว่าจะลังสวย เว้ยหัวหน้ำ ผู้ น้ำลามคอนี่ต่างหาก ไม่มันคักแหละ ไปยังไม่ถึงเลย ผู้ชมยังไม่เห็นหัวน้ำเลย เราติด ผู้ชมติดน้ำกับผมนี่แหละ ที่บ้านว่าน้ำจับเจียว โอ๊ย โอ้นุ่นมิม มิมอยู่อีกกิ่งหนึ่ง แม่หัวหน้าเว้ย แล้วค่อยชมพร้อมกันเถอะ ผมยังติดน้ำอยู่ แต่น้ำก็มีประโยชน์นะ เพราะว่ามันช่วยยึด กิ่งเอาไว้ได้ แม่หัวน้ำลังเที่ยวสอง ไม่หัวน้ำเว้ย โคตรใหญ่อะลามโคนอีก เที่ยวสองเต็ม นี่ก็จะเที่ยวแหลกเต็ม เบมจะ10 โลเลยเหรอ อ่ะ ไปหาที่ตั้งกองครับนู่นแหละ ต้องข่มค้อนให้ได้ ไป น้ำมาที่ไหนอีก บนหัวตรงนี้ เอาน้ำออกไป โอ้โห โอ้โหเสียดาย ให้กินปะ ลามโคนครับ ตกปาดหมดครับ ปาดยังใหญ่ ล้างก่อน ที่ละอย่าง เอาน้ำลามโคน นี่ อ้าวจะผิด จับถูกกันอยู่เลย โอ้ย โคตรใหญ่ จะมา10 บวกนี่นะ โอ้ เกสรโอ้หัวน้ำ ประมาณนี้แล้ว โอ้หัวหน้ามาถึงเกสรเลย ใครจะไปรู้ ล้างก่อน โอ้ ชิ้น ชิ้น มาพี่น้องที่นี่ ล้างเรียบร้อย มีตัวอ่อนด้วย อย่าให้ปนกับ ลัง ฮะ ใช้เวลาหน่อยเด้อครับเด้อ ทุ่งใหม่ครับพี่น้องเมื่อทุ่งใหม่ กลับมาแล้ว ใหญ่ๆเลย มาแบบใหญ่ๆ โอเค เอาลามโคนก่อน แหม นั่นละ แบ่งรับกันไป โอ้ นี่ขนาด ไปปลายแถวนะ ถุงนี้ไม่รู้จะซื้อหรือเปล่า ก่อนที่สอง ชุดที่สองมาแล้ว ออกไป 2 วันนี่ วันละ10โอ้มาไวที่แล้ว เย้ โอ้สุด ถุง พอดี โอ้ โห พี่น้อง ถุงมาชิก โอ้ ใหญ่ครับ โอ้ย เดี๋ยวไหวไหมเนี่ย พอกันได้ อ่ะพอแล้วครับพี่น้องโอ้โห มือ กว่าจะ เอาได้ ก็ตามคาดครับ รังใหญ่ แต่ว่าผิดคาดหน่อยนึง คิดว่ารังสวย ที่ไหนได้ไม่มีใครมาสักที อุ้ยหุ่นน้ำ โอ้ โอ้ อุ้ยลามคอนี่ต่างหาก เที่ยวสองครับ รังแล้วก็หัวน้ำเที่ยวสองเที่ยวแรกได้ถอดออกไปหมดแล้ว กำลังใส่ เที่ยวสองแล้วก็กำลังใส่หัวน้ำเที่ยวสองนี่แหละครับ อู้หมด หมดมากเฮ้ย หมดคันไฟ อู้เดี๋ยวจะเอาหัวน้ำออกให้ดูก่อน มาเต็มเลยทีนี้ ไม่ดูหมดแล้ว โอ้ โอ้ โห อันนี้ก็3 โลแล้ว วางอันนี้อีก 6-7 โลเบอร์10 โล เดี๋ยวจะชั่งให้ดูถ่ายคลิปครับตอนนี้จบคลิปก่อน หมดแดงเยอะ อุ้ยใหญ่ พอครับพอครับ หมดแดงเยอะครับข้างหลัง อ่ะ ลังเที่ยวสอง ถ้าหากว่า ไม่ลามคอน ผมก็ไม่ได้ปาดมาครับนี่ลามคอน ไม่หัวน้ำ กด ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งครับตอนที่ผมปาดเกสรแหละนึกว่าเป็นเกสรครับที่ไหนได้มีหัวน้ำ สักครึ่งขวดนี่แหละ ไม่น่าจะถึงขวดมันเยอะอยู่ แต่ว่าโอ้โหกิ่งไม่มีที่พักเลยครับมันต้องหน้าไปก็กิ่งเลยกิ่งมันนอน กิ่งไม่ได้ตั้งถ้าว่ากิ่งตั้งก็มีหัวน้ำแค่ด้านบนนี่กิ่งนอนหัวน้ำก็จะยาวตามคอนประมาณนั้นครับอ๋อตามคาดครับนี่รังใหญ่ เหมือนจะรังเดียวกันหรือว่าคนละรังก็ไม่รู้ครับบินไปใกล้เคียงกัน แต่รังนี่นะบินโค้งเข้าหารังอย่างที่ผมเห็นรังตอนที่แรกนั่นแหละ อ่ะพอครับพี่น้องตอนช่วงบ่ายก็จะมี ธุระเนาะ อ่ะพอครับรังเดียวตามคาด10 บวกเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ หมดแดงหมดแดง ขวดใหญ่บลึกกึก ขวดใหญ่บลึกกึก โอ้โห8 โลครึ่ง มือ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว8 โลครึ่ง โอ้ นี่ทับไปเลย เกือบ12โลแม่ เบ้ หักถือ เกือบ12โล หือ